ครั้งแรกเลยครับที่ซื้อไอติมแบบนี้มานะครับ เป็นไอติมรสนมนะครับ เขาบอกว่ามีสิบชิ้นนะครับ เดานะครับ เพราะเห็นเลขสิบแต่อ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกเองครับ <laughs> นี่ ดูนี่เป็นยังไง นี่ครับเป็นแท่ง มันเป็นแท่งเล็กๆสิบแท่ง อ๋อ อย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวก่อนลูก นี่ เดี๋ยวจะลองทานดูครับ อ่ะ กล่องมันจะเป็นแบบนี้เนาะ โอเค อ่า นี่คือไอศครีมครับ แกะซองออกมาแล้วครับ อ่า เดี๋ยวลองทานกันเลย
พอด พอด
อืม
พี่พอด
อืม
แม่ครับหนูเอาตรงนี้
อืม อร่อยครับ
อร่อย
มัน มันหวานหวาน แล้วก็รสนมเลยล่ะ อืม
อืมก็แบบนี้จากเกาหลีได้ใช่
อืม นะผมพอเร็ว อืม ผมพันเร็ว คนละแท่งเลยครับ
อร่อย
อืม อืม อืม